ไต้ฝุ่นโคอินุพัดถล่มเกาะไต้หวัน ส่งผลให้เกิดกระแสลมแรง คลื่นสูงซัดเข้าฝั่ง และฝนตกหนักทางตะวันออกของเกาะ ทำให้มีการประกาศปิดโรงเรียน และธุรกิจร้านค้าในพื้นที่ชั่วคราว เบื้องต้นพบผู้บาดเจ็บแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ราย และไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต ไต้ฝุ่นโคอินุได้เคลื่อนที่ไปยังคาบสมุทรเหิงชุน และถูกจัดให้เป็นไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงระดับที่ สี่ มีความเร็วลมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยคาดการณ์ว่าไต้ฝุ่นจะอ่อนกำลังลงเมื่อเคลื่อนตัวผ่านช่องแคบไต้หวัน และมีทิศทางมุ่งหน้าไปยังมณฑลกวางตุ้งของจีน ส่วนมณฑลกวางตุ้งและฝูเจี้ยนทางตอนใต้ของจีน ได้เตรียมพร้อมรับมือกับไต้ฝุ่น และงดการเดินเรือ รวมถึงปิดการทำการเรือข้ามฟาก และการก่อสร้างนอกชายฝั่งเพื่อความปลอดภัย ส่วนชื่อไต้ฝุ่นโคอินุนั้นแปลว่าลูกสุนัขในภาษาญี่ปุ่น